Inside Thailand ท่านผู้ฟังคุณผู้ชมคุณอมรรัตน์ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณดนัยคะ สวัสดีคุณฟังทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้า นะคะ คุณผู้ชมทาง Spring News ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
เริ่มด้วยความเคารพนะครับบ่ายๆวันนี้จะมีพิธีสวนสนาม
อืม ค่ะ
ของทหารรักษาพระองค์
ใช่แล้ว
เอาแถวสนามหลวง
ค่ะ
เรื่อยไปจนกระทั่งข้างวัดพระแก้ว
อืม
ไปจนกระทั่งถึงข้างๆวังสรานรมประมาณนั้นนะครับเข้าใจว่าเริ่มตั้งแต่บ่ายสามกระมังนะฮะจะมีพิธีสวนสนาม
ค่ะ ค่ะ อืม เป็นที่รับทราบกันนะ
ก็จะเป็นประจำกันทุกปี
อืม
วาระวันเฉลิมเวียนมาถึงทหารรักษาพระองค์จะต้องมีพิธีสวนสนามถวายสัตย์ประมาณนั้น
ค่ะ
เป็นพิธีที่มีนัยยะนะ
อืม
มันมีนัยยะจริงๆนะ
มีนัยยะ
โอเค
อ่ะ ประเด็นข่าววันนี้
กลับสู่สาระเครียดๆกันดีกว่า
ประเด็นข่าววันนี้
ไปกันที่หน้าสี่หนังสือพิมพ์ Post Today ฉบับเช้าวันนี้
ค่ะ
ไปกันที่ข้อเขียนของคุณหลวงสมัคร
อืม คุณหลวงสมัครนะโพสต์
ด้วยความเคารพด้วยความเคารพถ้าจะเกิดอะไรขึ้นคุณหลวงสมัครจำเลยที่หนึ่ง
Today อีกแล้วครับ
หมาแก่ก็ไม่ใช่จำเลยที่สองเพราะจำเลยที่สองก็คือ บริษัท Post Publishing เจ้าของ Post Today
เอางั้นซะ
จำเลยที่สามก็ยังไม่ใช่แมวสาว
อืม
จำเลยที่สามก็น่าจะเป็นสุทธิเกียรติจิราธิวัฒน์
อืม ใจเย็นๆ อย่าโยงไปเยอะ
ผู้ถือหุ้นใหญ่ผู้ถือหุ้นใหญ่ Post Publishing
ใจเย็นๆ มันในเครือค่ะ ใจเย็นๆ ค่ะ
ดังนั้นดังนั้นนะครับหมาแก่จะเป็นจำเลยคนสุดท้าย
อ่ะ
น่าสนใจ
เขาว่าอย่างไรเรื่องนี้
อ่ะขึ้นจอเลยนะครับ
อืม
หลวงสมัคร
ค่ะ
หน้าสี่ Post Today ฉบับเช้าวันนี้เขียนถึงบริษัทที่มีชื่อย่อๆว่าออ่างหน้าสวย
อืม แม่ ใครเนี่ย
บริษัทออ่างหน้าสวย
หน้าสวยด้วยนะ ต้องเป็นผู้หญิงแน่เลย
เจ้าของบริษัท
ค่ะ
เจ้าของบริษัท
เจ้าของบริษัทใช่ไหมหน้าสวย
น่าจะเป็นผู้หญิง
น่าจะเป็นผู้หญิง
และหน้าสวย
หน้าสวยด้วย
สวยเฉพาะหน้าเหรอ
แหมหุ่นก็คงดีด้วยเลยนะ อ่ะอ่ะหยวนหยวนหน้าสวย แล้วยังไงคะ
บริษัทออ่างออ่างนี่ย่อจากอะไร
เออ ไม่ใช่อมรรัตน์แน่นอน
ไม่ใช่นะ
<laughs> ไม่ใช่แน่นอน
ไม่ใช่บริษัทอมรรัตน์หน้าสวยจำกัด
ไม่ใช่แน่นอน เพราะหน้าไม่สวย
เพราะหน้าไม่สวย
ผ่านรอด รอด
คุณหลวงสมัครสุดยอดเลยคุณหลวงสมัครบรรยายอย่างเห็นภาพเลยนะครับ
อืม เสมือนเห็นพฤติกรรมทุกอย่าง
เขียนไว้ดังนี้ครับ
อืม
คุณหลวงสมัครจำเลยที่หนึ่งนะ
ย้ำนะ ย้ำนะ
Post Publishing จำเลยที่สองนะ
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
ง้างปากช้างฝุ่นตลบที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
อืม
หลังงบเร่งด่วนโครงการแก้ภัยแล้งตามนโยบายคสช.ตกมาถึงกรมทรัพยากรน้ำ
อืม
มือที่มองไม่เห็นก็ล้วงเข้ามาสั่งให้ใช้บริการบริษัทออ่างหน้าสวยแต่บิ๊กกระทรวงทรัพย์ไม่กล้าตามใจเพราะกลัวจะซ้ำรอยอุทยานราชภักดิ์
อืม
หายใจลึกๆมือที่มองไม่เห็นก็วิ่งโร่ไปฟ้องพี่ใหญ่ทิศบูรพา
อืม
งานเข้าบิ๊กกระทรวงทรัพย์ต้องรีบหอบหลักฐานมาเคลียร์พี่ใหญ่ทิศบูรพาแม่เขียนซะโล่งโจ้ง
อืม เห็นภาพซะเลยนะ
พี่ใหญ่ทิพย์บุรพาเห็นข้อมูลแล้วอุทานไอ้ยะ
ไอ้ยะ
สุดท้ายพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์รมวทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมต้องรีบสั่งระงับงบก้อนโตดึงอ้อยออกจากปากช้างหน้าสวยได้อย่างหวุดหวิด
อืม แสดงว่าบริษัทอหน้าสวยเนี่ยได้งาน
หนึ่งน่าจะเกี่ยวข้องกับงบอะไรสักงบหนึ่ง
อ่า
สองงบดังว่านั้นพันถึงภารกิจแก้ภัยแล้ง
อืม
ของ
กระทรวง
กรมกรมทรัพยากรน้ำ
ค่ะ ของกระทรวงนี้ อืม
พอแล้วมั้ง
เนาะ มีอีกไหม มีอีกไหม
มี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 
โอ้เล่าซะเห็นภาพขนาดนี้อืม
หลวงสมัครเขียนต่อ หลวงสมัครหลวงสมัครแกก็เขียนต่อบอกไม่ธรรมดา แว่วว่าก่อนหน้านี้บริษัทออ่างหน้าสวยได้เข้าไปปิดจ็อบแถวแถวคลองหลอดมาเรียบร้อยแล้วล่ะ
อืม
วงเงินหลายพันล้านบาทก่อนจะมาสะดุดต่อที่กระทรวงทรัพย์
ค่ะ
เอ๊ะ
กระทรวงมหาดไทย
อีกครั้งนะฮะ
โครงการอะไร
ได้เข้าไปปิดจ็อบแถวแถวคลองหลอดมาเรียบร้อยแล้ว
อืม
วงเงินหลายพันล้านบาท
อืม
ก่อนมาสะดุดต่อที่กระทรวงทรัพย์แต่ยังไม่ลดละความพยายามเป้าหมายต่อไปล็อกเป้ากรม
อ่า กระทรวงไหน
ชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
เกษตรและสหกรณ์
<laughs> บิ๊กนมชงพลเอกฉัตรชัยสาริกระยะรมวเกษตรและสหกรณ์ห้ามกระพริบตา เพราะบริษัทออ่างหน้าสวยมีแบ็คเป็นระดับบิ๊กที่มีคนเกรงใจนั่นแน่
อืม
คุณหลวงสมัคร
กระทรวงเกษตรก็ต้องแยงๆไว้แล้วล่ะนะ เพราะนั่นคือเป้าหมายของบริษัทนี้
คุณแมวสาวครับ ปฏิบัติการยืมปากชาวบ้านเนี่ยหมาแก่ถนัดที่สุดเลย
ถนัดมากค่ะเข้าใจ
เป็นอาชีพหลัก
ค่ะ เข้าใจค่ะ จบไปนะ
<laughs> เป็นอาชีพหลักครับ
อืม แม้แต่ข้อมูลเขาลึกนะ เขาเล่าได้ละเอียดเห็นภาพจริงๆเลย
คุณอยากเห็นหน้าเห็นตาคนหน้าสวยไหม
คนก็ถามกันมาเยอะนะ เป็นใคร
อยากรู้ไหม บริษัทออ่างนั้นตั้งอยู่ถนนเส้นไหนอ่ะ
อืม
ขึ้นจอเลยดีไหม
พอเหอะ พอเหอะ เขาแบ็คเยอะนะ
คุณรู้ไหมครับ ก่อนเข้ามาจัดรายการเนี่ยผมเสียเวลาตั้งชั่วโมงหนึ่งในการไป ค้นหาภาพใน action ที่เธอเนี่ยดูดูดูเซ็กซี่ที่สุดเลย
อืม
เลือกมาได้สามภาพสุดเซ็กซี่เลย
ค่ะ
ยอมรับว่าหน้าสวยจริงๆอ่ะ เอาสักหน่อยไหม
อืม
อืมแปลว่า อืมเอาไม่เอา
ตามสะดวกคุณดนัยจัดไป ไม่งั้นเดี๋ยวจะค้างคาใจคุณผู้ฟังคุณผู้ชมอีก เดี๋ยวจะมาบ่นอีกนะคะ ว่าจะบอกก็ไม่บอกกักอยู่ได้ อยากจะบอกก็บอกเถิด อืม
อย่างนี้ครับ เป็นจำเลยร่วมกับผมนะ
<laughs> ขอเป็นผู้ฟังที่ดี
เอาเอาเอาแหมคุณหลวงสมัครใช้ได้เลย
<laughs> ข้อมูลเขานะรู้จริง
วันนี้ผมประสบความสำเร็จผมยืมปากชาวบ้านได้หนึ่งเรื่องนะฮะแต่เรื่องดังต่อไปนี้ยืมปากชาวบ้านได้อีกหรือไม่ผมไม่แน่ใจ
อืม ค่ะ
ไปกันที่เรื่องนี้ไหม ปฏิทินการเมืองสองธันวาคมสองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด ของนายกลุงตู่
เมื่อวานนี้นี่
ใช่ครับ
เพิ่งเดินทางกลับจาก
อย่างก็อย่างที่รู้นะครับตอนต้นสัปดาห์นายกลุงตู่ไปปฏิบัติภารกิจของชาติที่ปารีสนั่นแน่
ฝรั่งเศส ค่ะ ใช่ค่ะ ประชุมค่ะ เรื่องโลกร้อนกับอนุสารเกียวโต
ว่ากันไป
อืม
เดินทางกลับถึงประเทศไทย
เมื่อวานเช้ามืด
ตอนเช้ามืด
เมื่อวานนี้เลย เช้ามืดนักข่าวก็ไปดักเลย ไม่ย่นย่อ เพราะไม่เจอนายกหลายวันไง
มาเรียงปฏิทินการเมืองสองธันวาคมของนายกลุงตู่ของกระผมกันสักนิดหนึ่ง
เมื่อวานนี้ปฏิทินบอกอะไร
เริ่มจากเริ่มจากตีห้ายี่สิบ
อืม ลงเครื่องถึงสนามบินสุวรรณภูมิ
พลเอกประยุทธ์กลับถึงประเทศไทย
ค่ะ
เครื่องลง
เครื่องลงค่ะ
สิบโมงเช้าพลเอกประยุทธ์เข้าทำเนียบ
อ๋อ ช่วงก่อนหน้ากลับไปบ้านพักแป๊บหนึ่ง อาบน้ำแต่งตัวใหม่มาทำงานตอนสิบโมงที่ทำเนียบ
แต่สุดยอดเลยนะ
อึดนะ ไม่เจ๊กแหลกเหรอคะท่านคะ เป็นห่วงค่ะ
เพราะเหตุก่อนจะไปปารีสก็ไปประเทศอื่นมาก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ มีประชุมเนี่ย
รู้สึกว่าระยะย้อนกลับไปในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนายกลุงตู่เนี่ย
แถวมาเล
เดินสายหลายประเทศนะ
ก็ประชุมไง มันมีกำหนดการที่จะต้องประชุมกับประเทศต่าง
ไป speaking เวทีระดับระหว่างประเทศก็หลายเวที
ๆค่ะ
แข็งจริงๆอึดจริงๆ
อืม ผู้นำเราไง
เครื่องลงตีห้ายี่สิบ สิบโมงเช้านี่เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำเข้าทำเนียบละ
ไม่ได้พักแน่นอน
สิบโมงยี่สิบ
อืม
พลเอกธีรชัยนาควานิชผบทบคนปัจจุบันเข้าพบนายกลุงตู่
ด่วน เขาบอกงี้ สื่อใช้คำว่าเข้าพบด่วน นัดกันล่วงหน้าหรือเปล่าไม่รู้
เป็นกำหนดการมันเป็นกำหนดการที่เป็นกำหนดการจรใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันเป็นคิวโดดเป็นคิวกระทันหันที่เรียกเขาพบด่วนใช่ไหมครับ
อืม เออตามข่าวบอกว่าเข้าพบนายกด่วน แสดงว่าจร
เข้าทำเนียบสิบโมงเช้า สิบโมงยี่สิบพลเอกธีรชัยนาควานิชผบทบเข้าพบเป็นคิวแรกคนแรก
ค่ะ อืม
หลังจากนั้นบ่ายโมงครึ่งกลมๆบ่ายโมงครึ่งกลมๆพี่ป้อม
ค่ะค่ะ พี่ป้อม พลเอกประวิตร
หรือป๋าป้อม
เออ พี่ใหญ่ <chuckles>
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็เข้าพบนายกลุงตู่
ค่ะ อืม
น่าตั้งข้อสังเกตนะ
ค่ะ
แต่ในรอบของป๋าป้อมเนี่ยสั้นๆก็ได้
เออ อาจจะ
สบตาก็เข้าใจ
อืม ไม่ต้องคุยกันมาก
ว่าจะหาทางออกกันอย่างไร
อาจจะถามสองสามคำ เพราะเรื่องรู้อยู่แล้วไม่ต้องเล่ารายละเอียด
สอบทานอะไรบางประการ
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้น บ่ายโมงสี่สิบห้าดรสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกเศรษฐกิจที่ระยะนี้เครียดกว่าปกติ
เครียดสิ อืม
ก็เข้าพบนายกลุงตู่
ค่ะ น่าจะเดินสวนกันเลย
รอบของอาจารย์สมคิดไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของ ที่
วุ่น
พี่เพื่อนน้องบุรพาพยัคฆ์เขากำลังหาทางออกกันไม่เจอนะครับ
ๆแหม เหมือนรู้ว่าเขาไปคุยอะไรกันเลยนะเนี่ย <chuckles> เออ
มันเป็นเรื่องอื่น ก็ทำให้นายกลุงตู่เครียดได้เหมือนกันแล้วก็เครียดมากพอๆกับเรื่องพี่เพื่อนน้องบุรพาพยัคฆ์เลย
ค่ะ
หลังจากนั้นบ่ายสามโมงสิบห้า
อืม นี่เป็น
สายตรงประยุทธ์
ค่ะ
ก็เข้าพบนายกลุงตู่
บิ๊กต๊อก พลเอกไพบูลย์
พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา
คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ก็อย่างที่กราบเรียนหลายต่อหลายวาระด้วยกันกับคุณผู้ฟังกับคุณผู้ชมนะครับ ในบางสถานการณ์ในบางวาระ อยากรู้ว่า นายกลุงตู่คิดอะไรอยู่
อืม
คิดอะไรอยู่ จะหาทางออกอย่างไร
อืม
หรือจะเคลื่อนไปทางไหน
อืม
ผมมัก จะเลือกที่จะสแกนผ่าน ผ่านปากของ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  บิ๊กต๊อก
อ๋อพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา
เรื่อง มีความสุขไม่ค่อยถึงบิ๊กต๊อกหรอก
อืม
แต่ไอเรื่องยุ่งยุ่งยากยากโหดโหดหินหินเหี้ยมเหี้ยมเนี่ยเหี้ยมเกรียมนะนะถึงเลือดถึงเนื้อเนี่ย
อืม อืม หรือต้องเด็ดขาดเนี่ย
ถึงเลือดถึงเนื้อเนี่ย
อืม บิ๊กต๊อกจะช่วยได้
จึงจะมาถึงบิ๊กต๊อก
อืม
อยากจะขอดูดวงบิ๊กต๊อกเหมือนกัน
อืม
อยากจะเอาดวงไปผูกดวงพิฆาตจริงๆนะ
อืม
ก็ไม่รู้บิ๊กต๊อกคุมกระทรวงยุติธรรม
ค่ะ
คุมหน่วยงานที่ชี้เป็นชี้ตายของใครหลายคนก็เยอะ
อืม
ที่สำคัญเป็นผอ.ศูนย์สอ
สอบต
ไม่ใช่
อ๋อสอตช พูดผิดขออภัยสอตชศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติสอตช
นั่นแหละ
อืม
นั่นแหละ เป็นศูนย์ที่บูรณาการหน่วยงานที่เป็น
มือตรวจสอบ
มือตรวจสอบกลไกตรวจสอบ
ปปช สตง ปปท ทุกอย่างตรวจครบวงจรเส้นทางการเงิน
สตงด้วย
สตงด้วย
ถูกต้อง
ตรวจหมดค่ะ
ถูกต้อง
อืม
ประมาณนั้น สงสัยจะมีตำรวจด้วยมั้งใช่ไหม
ค่ะ
ประมาณนั้นนะนะฮะ
อืม
ประเด็น ประเด็น ไล่ปฏิทินการเมืองสองธันวาคม
เมื่อวาน
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดของนายกลุงตู่
ค่ะ
ตีห้ายี่สิบกลับถึงประเทศไทย สิบโมงเช้าเข้าทำเนียบ
อืม
สิบโมงยี่สิบ เรียกพลเอกสุรชัยเข้าพบ
หมู บิ๊กหมูพบคิวแรก
บ่ายโมงครึ่งป่าป้อมเข้าพบ
บิ๊กป้อม
บ่ายโมงสี่สิบห้าอาจารย์สมคิดเข้าพบ
อ่า
บ่ายสามโมงสิบห้าบิ๊กต๊อกเข้าพบ
อืม
ประเด็น
อืม
เรื่องน้องโด่งจะให้จบอย่างไร
อ๋อ พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมต้องออกไม่ออกยังไง
ไม่รู้สิ
อืม
<laughs> ไม่รู้สิ
แต่นายกก็บอกแล้ว แล้วแต่เขา อยู่ที่การพิจารณาของเขา
สัญชาตญาณสัญชาตญาณมันบอกนักข่าว
ว่า
ดังนั้นเมื่อมีโอกาสนักข่าวจึง ยิงคำถามเรื่องพลเอกอุดมเดชศรีตบุตร
ต้องถามแน่นอน
น้องโด่ง
<laughs> น้องดู
จะให้จบอย่างไร
ค่ะ
ออกไม่ออกออกกระทบไหม
อืม อืม
ไม่ออกกระทบไหม
ไม่กระทบ
เหรอ
เขาว่าอย่างนั้น <laughs>
นายกลุงตู่ตอบอย่างไร
อืม
ไปฟังกันครับ
ก็ว่าไปตามขั้นตอนเดี๋ยวเขาคิดเป็นเองนะเขาคิดเป็น นะ ไอ้บางคนคิดไม่เป็น นะกฎหมายยังไม่รับเลย ใช่ไหมนี่เดี๋ยวเขาคิดเอง กฎหมายยังไม่รับเลย ใช่ไหม ให้มันมีขั้นมีตอนดิ ใช่ไหมแล้วเราไปเทียบกับอีกคดีคดีเขามีขั้นมีตอนป่ะ มีหรือเปล่าหรืออยู่ดีๆเข้าไปเอาเขาเข้ามาหรือไง
อื ก็ไปบอกเขาสิ ทุกอย่างต้องว่าไปตามขั้นตอน เขาคิดเป็น
คำแรกก็คือ เมื่อถามว่าพลเอกอุดมเดชควรลาออกหรือไม่ จะส่งสัญญาณถึงพลเอกอุดมเดชอย่างไร
อืม
คำตอบก็คือเขาคิดเป็น
เขาคิดเป็น
คำที่สองคือ
อืม
คำที่สองคือ
แต่บางคนก็คิดไม่เป็นเลย <laughs> หมายถึงคนอื่น
ว่ากันไป
อืม
ว่ากันไปว่ากันไป เราจะเบรกกันตรงนี้ก่อนดีไหม
ค่ะ
ในช่วงหน้า เราคงต้องย้อนกลับไปที่ป๋าเป้ามันนะฮะ
อ่าพูดอะไรยังไงเรื่องนี้
ป๋าพูดอย่างไร ป๋าพูดอย่างไร
ค่ะ
นะ
พักสักครู่